ตัวเลขออกนะคะ วันนี้เจ๊เกียวลุ้นเต็มที่เลยกับตัวเลขที่ให้ไปนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกก่อนนะคะ ก็ของคุณบ่าวหนองบัวนะคะ ที่จุดธูปออกมานะคะหนึ่งหกศูนย์นะคะเจ๊เกียวไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วค่ะ แล้วก็เลขอั้นนี่เยอะมากเลยอายุนครนะคะ ก็เป็นเลขอั้นด้วยนะคะ ก็ดวงดีนะคะ ใครดวงดีก็เนาะไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> สำหรับเจ๊เกียววันนี้นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันค่ะวันนี้นะคะ ค่ะใครยังไม่ได้เลขนะคะ เปิดคลิปนี้มานะคะ คลิปนี้หน่อยนะคะ วันนี้วันที่สองหวยออกแล้ว แล้วก็อย่าลืมเติมความสดชื่นนะคะ ด้วยกาแฟวีวีคอดี้พัสค่ะ จากเจ๊เกียวนะคะ โปรยังอยู่นะคะ โปรยังอยู่ค่ะสองกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ยาสีฟันหลอดเล็กด้วยค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรไทยนะคะ นกไทยห้าดาว สี่ เอ นะคะ ยาสีฟันไทยที่มีสมุนไพรไทยแท้ๆค่ะ นี่ค่ะเจ๊เกียวชงขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าขอมา present ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะอันนี้ค่ะแอฝากด้วยนะคะ ยาสีฟันค่ะ นกไทยห้าดาว สี่ เอ ค่ะ อันนี้หลอดใหญ่นะคะ หลอดใหญ่นี่จะจะบรรจุอยู่ประมาณห้าสิบกรัมนะคะ หลอดใหญ่ หลอดละหนึ่งร้อยห้าเอ่อยี่สิบบาทค่ะ เจ๊เกียวขายเพียงร้อยเดียวนะคะ แล้วก็ส่งฟรีค่ะ อันนี้บอกได้เลยนะคะ ใช้ดีมาก ถ้าเพื่อนท่านใดนะคะ มีปัญหาโรคเหงือกนะคะ อันนี้เลยแหละค่ะ ใช้เท่าเมล็ดถั่วเขียวค่ะ หลอดหนึ่งใช้นานถึงสี่เดือนเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ถูกหวยแจ็คพอตโตๆเลยนะคะสำหรับเจ๊เกียว ชาแนล รักเที่ยวค่ะ บ๊ายบาย